ผมสมจิตหวังมีกลางขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับวันนี้จะมา บรรยาย เรื่อง การลงทุน สี่สาขานะครับ โอ้โหหลบหมดเลยนี่ <laughs> หันหน้าไปคุยเลย สาขาที่หนึ่งหนึ่งสาขานะครับ การลงทุนหนึ่งสาขา เรียกว่า ขนาดเล็ก เรียกว่าขนาดเล็ก เราก็ลงทุน เรา เรา เราซื้อ สินค้า ได้สินค้า สินค้าห้าขวด ห้าคูณเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ครับ นักเรียน นักเรียนเท่าไหร่ครับ อ้าว สี่พันเก้าร้อย โอ้ไม่ใช่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหม ห้าสิบเนาะโอเค ค่าสมัคร สมัคร สองร้อยบาท ค่าขนส่ง หนึ่งร้อยบาท รวมเป็นลงทุน เท่าไหร่ครับทั้งหมด ห้าพันสองร้อย ห้าสิบบาท ลงทุน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทได้สินค้าห้าขวด ทีนี้ เรา สร้างทีมเราทำงานกับ คนกี่คนครับสร้างทีม สร้างทีม สองทีม สร้างทีมสองทีม มาโหอะไรกันนี่นะ ยิ่งแต่นึกไม่ออกอยู่ <laughs> สร้างทีมสองทีมและเราจะมีรายได้ รายวัน เราจะมีรายได้ รายวัน วันละ หกพัน บาทต่อวันครับ ทีนี้ รายเดือน เท่ากับ หนึ่งแสน แปดหมื่น ต่อเดือนโอเคครับ เอหนึ่งสาขา จบเรียงครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมนี่ อ๋อครับครับ เราจะได้ อันนี้ สิบสอง ตัวเลขไม่ก็ไม่ต้องบอก อ่าโอเคโอเคครับ ทีนี้วัน เรามาดู ถ้าสามสาขา สามสาขา เรียกว่าขนาดกลาง ขนาดกลาง ศูนย์สาม ที่ตายตอนนี้เลยสินค้า สินค้าสิบห้าขวด คูณเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นบอกว่าตัวเลขผม เสร็จแน่ ไม่ให้พกโทรศัพท์เลยเหรอ
หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ
อ่าครับหนึ่งหมื่น สี่พันแปดร้อยห้าสิบ โอเคขอบคุณครับนักเรียน เก่งมากนะ นี่ครับทีนี้สมัคร สมัคร สองร้อย ขนส่ง หนึ่งร้อยโอเคครับ รวมเป็นเท่าไหร่ครับ
ลงทุน
ลงทุน
ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ โอเคครับ อันนี้ เจ็ดวันทำการ เราจะได้โบนัสเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันสามร้อย
โอ้โห โบนัส หนึ่งพันสามร้อยบาท ยังไม่ต้องทำอะไรเลย ได้แล้วเข้าบัญชี เจ็ดวันเข้าบัญชีเลยสามร้อยบาทไอ้พันสามร้อยบาท โบนัสได้ทีนี้เราจะสร้าง ทีมกับ คนกี่ทีมครับ สร้างทีม สี่ทีม สร้างทีมสี่ทีม แล้วเราจะมีรายได้ รายวัน ต่อวัน วันละเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทต่อวัน
หนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตนักเรียนเพื่อน อะไรนะสมมติว่าเราเป็นคนใหม่ที่ไม่รู้เลย อันนี้สมมติไปก่อนนะว่าคุณไม่รู้คุณคุณมาฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะฝึกเขาให้เขาแบบถ้าเราตอบเราช่วยอย่างเงี้ย เออเขาจะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันอืมเอาเป็นว่านี่คือเหมือนแบบ พอคุณครูสอนปุ๊บนักเรียนขึ้นไปเนี่ยนักเรียนห้ามบอก
ผมต้องเตรียมตัวอีกเยอะเลยกว่านั้นแหละ
ห้ามบอกนักเรียน
ต้องอยู่ทุกนิ้วเลย
เห็นไหม
เอาใครใครใครคิว
นะได้ไหม คือคือ
ได้ได้ได้
มันจำตัวเลขไม่ได้หรอก
แต่แต่แต่เราไม่ต้องตอบเราไม่ต้องตอบแต่ให้
ไม่ได้หรอก ให้เขา
ชำเลืองดูสักหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อให้ไป
โอเคโอเค
จริงๆอาจารย์เรนบอกว่า ครึ่งวันแรกทบทวนของพุธที่แล้วพอมาครึ่งวันบ่าย ให้สอน
ได้ไปทำงานบ้าน
แล้วพุธหน้าถึงจะมาทำแต่อันเนี้ยอาจารย์เรนให้ทำเลย
ไม่ไม่ถูกถูกแล้วแต่ว่า
เราไม่ได้เราไม่ได้กลับไป
ช่วยหน่อยนิดนึงช่วยหน่อยนิดนึงคือแต่เราไม่ต้องตอบเนาะเราเหมือนเราคราวหน้าก็ค่อยมาสอนอีกที
โอเค ไม่เป็นไร ใช่ ใช่ใช่ก็คือ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนปุ๊บพอช่วงบ่ายที่ทักทายเนี่ยเขาเรียนแล้วก็บ่ายปฏิบัติปฏิบัติเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติโอเคถ้าเพื่อนๆสมาชิกบอกว่า มันมันหนักเกินไปเพราะนี้สี่ขนาดนี้มันเป็นมันมันไม่เหมือนอ่าตัวเลขมันเยอะ
ตัวเลขเยอะตัวเลขมันเยอะ
ถ้าอย่างนั้นก็ขอใช้ขอตัวช่วยใช่ไหม ตัวช่วยก็คือแต่ว่าเพื่อนห้ามบอกนะ แต่ให้เขาเอาในตรงนี้เอาไป แล้วก็ดูการอธิบายเพื่อนๆฟังอย่างเดียวว่า
ครับ
พอเขาอธิบายแล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราเป็นคนใหม่เราเข้าใจไหม
ครับ
เราจะได้ช่วยเพื่อนแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเอา เอาคำคูณกับคุณครูดาวที่ปรึกษาจะสลับกันขึ้นมาประเมินเราเอง
ได้ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอวิทยากรที่ปรึกษาประเมินเสร็จแล้วก็จะให้เพื่อนอ่ะช่วย แนะนำเขาด้วยดีไหม
ดีครับ
โอเคค่ะ
อ่านะครับ ต่อนะครับ
ต่อเลยครับ
ขอบคุณมากครับที่ให้ความช่วยเหลือ
เพราะว่านึกถึงตอนตาตัวเองไง
อ่าโอเคโอเคดีมากครับเอาก็ตามหลักก็เป็นอย่างนั้นแหละเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าจะจำ แกอามวนบอกว่าขนาดเลขสามตัวยังไม่รู้เลย อันนี้ตั้งหกตัวหกหลักเจ็ดหลัก
เจ็ดหลัก
จำยากอยู่ครับ อ่าทีนี้ ตอนนี้มาถึง การสร้างทีมสำหรับสามสาขานะครับ การสร้างทีมเราจะสร้างกับคนสี่คน เราจะต้องสร้างสี่ทีม ทุก ทีมของเราจะ ทุกทีมจะ โอ้สิบสอง สร้างให้เขามา คนละสิบสองรหัส ทุกวัน เราก็จะ มีรายได้วันละหก พัน วันละหกพัน สามสาขาก็ตกเป็นวันละ หนึ่งหมื่นแปดพันบาท ถ้ารายเดือนก็ ห้า สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถูกต้องไหมครับ ต่อเดือน โอ้ เดี๋ยว ห้าแสนไม่ใช่ โอเคโอเค ห้าแสนสี่หมื่นต่อเดือน แล้ว เรา ฟรีออเตอร์กี่รหัสครับ หนึ่งรหัสเอากะ อดถามไม่ได้คือนะอดถามไม่ได้ลืมขอโทษขอโทษ อ่าโอเค เราจะ เมื่อเอาลงสามสาขาเรามีรายได้ทุกทีมมาวันละสิบสองหัดเราจะมีรายได้วันละหก พัน หกพันทีนี้เราจะ ฟรี auto auto หนึ่งรหัส ครับ เข้าใจนะครับ โอเคโอเค นี่ถามได้ถ้าเข้าใจนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะอยู่ไกลกันนี่นี่ พอใหญ่กระดานมาอะไรตัวนี้มันอยู่ไกลเว้ย ทีนี้ ต่อไปมาดู เจ็ดสาขา เจ็ดสาขา เรียกว่า ขนาดใหญ่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ เปลี่ยนมือกันเนาะ เปลี่ยนสี ศูนย์หนึ่งอันนี้ของเราอันนี้ศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ของเราทั้งหมดเจ็ด สาขาเลยนะครับ โอเคนี่ครับเดี๋ยว เรา จะได้สินค้า สินค้า เจ็ดห้าสามสิบห้าสามสิบห้าขวด สามสิบห้าขวดคูณเก้าร้อย เก้าสิบเท่ากับ แน่ ละไว้ในฐานที่เข้าใจให้นักเรียนคิดเป็นการบ้านนะครับ <laughs> เราจะ เรา เราจะ สามสี่หก นี่นะครับสินค้าสามสิบห้าขวด เรา ในลงทุนใน สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบบาท ก็มีค่าสมัคร สองร้อย ขนส่ง สามร้อยบาท รวมลงทุน รวมลงทุนทั้งหมด เจ็ดรหัสเอ้ยเจ็ดสาขา เท่ากับ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าโอเคครับ แล้ว เจ็ดวันทำการ โบนัส เราจะได้โบนัส เข้าบัญชี ของเราทันที โบนัส ทั้งหมด สี่พัน เก้าร้อย บาทครับ แค่ลงสมัครปุ๊บยังไม่ได้ทำมาก็ได้ฮะได้เงินโบนัสกลับคืนแล้ว เพียงเรา สร้างทีมแต่อันนี้เราจะต้องขยันเยอะขึ้นหน่อยสร้างทีมเพิ่ม แปดทีมครับ ทำให้ แปดทีมนี่มาสิบ สองรหัสสิบสองรหัส สิบสองรหัส สร้างทีม แปดทีม ครับ แล้วเราก็จะ แต่ละรหัสของเราจะมี จะได้วันละหกพัน หกพัน หกพันทุกรหัส หกพัน ทีนี้ เมื่อมีรายได้มาอันนี้เราจะ ฟรี auto ฟรี auto สามรหัสเลยครับ ดีไหมครับ สามรหัสเลย รายได้ สร้างรายได้รายวัน รายวันเท่ากับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหกสี่สิบสอง โอ้ยนึกอย่างนี้แต่นานแล้วนะเนาะ สี่สองศูนย์ศูนย์
ไม่ไม่
คำนวณเซ็ต
ครับ
จริงๆก็ประกวดจะได้รางวัลอีกนะ แต่ละอย่าง
<laughs> โอเค เราเท้าความหน่อยเพื่อความมั่นใจ และ รายได้รายเดือน รายเดือน รายเดือนเราจะได้ เดือนละ หนึ่งสองหกศูนย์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  หนึ่งล้าน สองแสนหกหมื่นบาทต่อเดือน เยอะไหมครับ ดีไหม ถ้าได้ต้องต้องได้ เราต้องได้ แต่มีดีกว่านั้นอีกเยอะกว่านั้นอีกเราลงรุ่น วี ไอ พี เลย เอาสิบสี่สาขาครับอ่าโอเค อ่า สิบสี่สาขา เรียกว่า วี ไอ พี ครับ โอเค <laughs> นี่เรานักธุรกิจต้อง หยุดไม่ได้
ต้องกล้าแลก
ต้องต้อง
คิดใหญ่คิดเท่ากัน
ใช่ครับคิดเล็กทำไม คิดใหญ่ไปเลยนี่อ้าวโอเค
เอาเล็กเอาใหญ่เอาเหมือนกันเอามันใหญ่ๆไปเลย เล็กๆไม่หม่อมไม่
ตามไม่
ใหญ่
แต่ ต้องใจเย็นเสียเวลารอหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
รอมาทั้งชีวิตแล้วครับ
ครับ
รอมาตั้งหกสิบปีแล้วค่ะ
เป็นห้าปีเท่านั้นนะเราก็เป็นไทยแล้วตอนนี้เราเป็นลาวอยู่
ทีม เฮ้ พอเรา เรา ลงไปสิบสี่รหัส
โอ้ครูดาวเก่ง
สิบสี่สาขาเรียกว่าสิบสี่สาขา
สมอง
เราจะได้สินค้า
เราตัวเลขคำนวณไม่เก่งเลย
สินค้า
สามตัวกับสองตัวไม่ได้จำตัวนี้จำไม่ได้
สินค้าเจ็ดสิบขวดครับ เจ็ดโอ้ยเดี๋ยวนะ ผมจะ
ครูดาวเขามาเป็น เป็นเดือนเป็นปีแล้วที่ได้รับตำแหน่งนี้ไงก็เลยไปจองไว้
อันนี้เต็มคลิปเลย
ต้องจนชื่นใจ
เราจะได้สินค้าเจ็ดสิบขวด คูณ เก้าร้อยเก้าสิบ เราจะต้องจ่ายไปเท่ากับ โอ้เดี๋ยวยิงกับเปลืองที่ใหญ่เลยดิ เปลืองที่ใหญ่เลยดิ มันจะเขียนไม่พอเดี๋ยว เราจะได้สินค้า เจ็ดสิบคูณเก้าเก้าศูนย์เท่ากับ หกเก้าสามศูนย์ศูนย์ หกเก้าสามศูนย์ศูนย์ เราจะลงทุนไป หก หมื่นเก้าพันสามร้อยบาท ค่าสมัคร สองร้อยบาท ค่าขนส่ง
คนเขารอดนี่มาก็อย่างนี้แหละเขาไม่ธรรมดาคนกัน
ที่จริงหนูก็เป็นคนไม่
ค่าขนส่ง ห้าร้อยบาท รวมลงทุน
คำนวณเก่ง คนเชื่อ
รวมรวม รวมลงทุน ทั้งหมด เจ็ดพัน บาท เจ็ดหมื่น บาทโอเคครับ
ไม่ยอมฟังเลย
เจ็ดหมื่น บาท นักเรียนสนใจการเรียนหน่อยนะครับ ทำทำการบ้านจังนะครับนักเรียนนะ <laughs> ยัง อ่าทีนี้ พอ เจ็ดวันทำการ เงินโบนัสจะเข้าโอ้โหอันนี้เข้าเยอะเลยครับ
เท่าไหร่คะคุณครู
โบนัสนะครับ โบนัส หนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์นี่ครับ เอามันจำง่าย <laughs> ตัวเลขไม่เยอะครับ โบนัสเข้า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยนะครับ
แค่นี้พอเอาตั้งกี่ได้แค่นี้พอ
ใช่ไหมใช่โอเคครับ
บ้านนะ
แต่อันนี้เราต้องเหนื่อยหน่อย เพราะ สร้างทีมเยอะ แต่มีเพื่อนเยอะมีลูกทีมเยอะเราสนุกทำไปสนุกนะครับ ตั้งทั้งหมดสิบห้า สิบห้าทีมนะครับ ให้เข้ามา สิบสอง สิบสองกัน เอาเอางี้เร็วๆเลยเนาะ ต้องเอา
อะไรนะก็แป๊กก็ป๊อกก็ป๊อก
ทั้งหมดแล้วเราแล้วเรา
แล้วไว้ค่ะที่
จะมี รายได้วันละหกพัน หกพัน ทุกรหัส
คุณใช้ไลน์หรือว่าคุณอัพไลน์ โอ้เสียดายจัง คุณอัพไลน์สุดยอดนะ
เอาไปเอาไป
ยังไง อัพจอ
เอาไปเอาไปเอาไป
เนี่ย
นะเราได้ วันละหกพัน ครบสิบสี่รหัส เราจะมีโอ้เดี๋ยวสร้างทีมสร้างทีมก่อนนะครับ สร้างทีม เราสร้างทีม สิบห้าทีมครับ
เนาะอย่างนี้เนาะ
สิบห้าทีม แล้ว เราจะมีรายได้รายวัน รายวัน เท่ากับ
อ๋อกว่าจะได้แชมป์ไงก็ได้ เอ็ม ซี แล้วไง
รายวัน ได้วันละ แปดหมื่นสี่พัน บาทต่อวันครับ
เอาตรงนี้นึกว่าบ้านได้
ทีนี้ รายเดือน
คุณครูคุณครูเก่งอยู่แล้ว
รายได้เดือนละ สองล้านห้าแสนสองหมื่นบาท พอใช้ไหมครับ
พอครับ
โอ้โหดีมาก
ล้นเลย
แล้ว ทุกคน ผมทำได้ คุณต้องทำได้พวกเราต้องทำได้นะครับ นะ อะไรนะ
ฟังแล้วท้อง
อ๋อ
หนึ่งสาขาค่ะ
อ่าโอเคโอเคตอนนี้ แล้ววันนี้ขอ จบการบรรยายแค่นี้แล้วพบกันตรงที่สองล้านห้าแสนสองหมื่นนะครับสวัสดีครับ